ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบนท้องตลาดของเราเนี่ยมันจะมีทรีทเมนต์ผมขายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มาก เราเคยสังเกตกันไหมคะว่าบางยี่ห้อเขียนว่าทรีทเมนต์บางยี่ห้อเขียนว่าทรีทเมนต์มาร์กและเวลาเราซื้อเราก็ไม่ได้มีความรู้ว่าเราควรจะซื้อเป็นมาร์กหรือเป็นทรีทเมนต์ธรรมดา เรื่องของผม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมนะคะ อี พี ที่ สิบสอง แล้วค่ะ ตามสัญญาเลยนะคะ อี พี นี้เตจะพาทุกคนไปดูว่าทรีทเมนต์กับมาร์กผมมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบนท้องตลาดของเราเนี่ยมันจะมีทรีทเมนต์ผมขายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มาก เราเคยสังเกตกันไหมคะว่าบางยี่ห้อเขียนว่าทรีทเมนต์บางยี่ห้อเขียนว่าทรีทเมนต์มาร์กและเวลาเราซื้อเราก็ไม่ได้มีความรู้ว่าเราควรจะซื้อเป็นมาร์กหรือเป็นทรีทเมนต์ธรรมดา วันนี้เตจะพาทุกคนไปดูว่าทรีทเมนต์ทำงานยังไง แล้วมาร์กทำงานยังไงนะ อ่ะ มาเริ่มกันที่ทรีทเมนต์ก่อนนะคะ อันนี้เตใช้ Schwarzkopf เป็น guideline แล้วกันเนาะ ท้องตลาดเรามีหลายแบรนด์นะคะ เตใช้อยู่นะคะ อันนี้เวลาเราดูข้างข้างหลังเขาจะเขียนว่า เอ่อ ทรีทเมนต์ perfect treatment นะคะ เดี๋ยวเตจะให้ดูใกล้ๆ เอาเป็นว่ามันเขียนว่า treatment นะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เขียนว่า treatment ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ แทนครีมนวดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ปิดเกล็ดผม จำได้ไหมคะ อี พี ที่แล้วเตบอกว่าการสระผมคือการเปิดเกล็ดผม การใส่ครีมนวดคือการปิดเกล็ดผม และตัวนี้ไม่สามารถใส่แทนครีมนวดได้ แต่ว่าหน้าที่ของเขาคือบำรุงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือว่าบำรุงซ่อมแซมผมที่มันพังมันแห้งมันพรุน เวลาเราใส่ทรีทเมนต์เข้าไปอะค่ะ ผมเรามันอ้าออกอย่างนี้ เวลาเราเปิดเกล็ดผมเราสระเกล็ดผมมันเกล็ดผมมันจะเปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ทรีทเมนต์ที่เราเป็นทรีทเมนต์ธรรมดาเนี่ยเราเอาเข้าไปปุ๊บมันจะไปเติมเต็มร่องผมแบบนี้ ทำให้ผมมันนุ่มลื่นค่ะ แต่พอเราไปล้างออกเอาไดร์เป่าโดนแดดโดนความร้อนมาแป๊บเดียวผมจะเริ่มกลับมาแห้งเหมือนเดิม และสังเกตว่าหลายๆคนใช้ทรีทเมนต์แทนครีมนวด ผมจะแตกปลายมากขึ้น และก็มีบางคนที่ไปทำเอ่ออบไอน้ำที่ร้าน แล้วที่ร้านใช้เป็นทรีทเมนต์อย่างเดียว อบไอน้ำให้และไม่ได้ใส่อะไรปิดเกล็ดผมเลย กลับมาบ้านประมาณสองวันผมกลับมาแห้งเหมือนเดิม สังเกตไหมคะ ว่ายิ่งอบไอน้ำผมก็ยิ่งแห้ง พอไอน้ำก็ยิ่งทำให้ผมเปิดอลังการ แต่ทรีทเมนต์ที่ใส่เข้าไปคุณสมบัติไม่ถึง และก็ไม่ได้ใช้เป็นมาร์ค ถ้าใช้เป็นมาร์คผมจะดีขึ้นนะคะ อันนี้ของคุณทรีทเมนต์นะคะ คุณทรีทเมนต์เขาจะไม่ทำหน้าที่ปิดเกล็ดผมอะไรให้เราเลย เขาจะทำหน้าที่แค่เติมเต็มให้ผมเรานุ่ม สุขภาพดี วิธีใช้นะคะ ถ้าเราจะใช้จริงๆ ให้ใช้ครีมนวดด้วย สระผมเสร็จใส่ทรีทเมนต์และตามด้วยครีมนวดเพื่อปิดเกล็ดผม อันนี้จะทำให้ทรีทเมนต์ของเรามีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น อย่างร้านเต เตจะใช้นาโนมิกซ์พ่นแทนไอน้ำ เพราะว่าไอน้ำเนี่ยทำให้เกล็ดผมเปิดก็จริง แต่ว่า มันเหมือนทำให้เปิดอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้เอาน้ำเข้าไปในเส้นผม ผมมันไม่ได้ชุ่มชื้น แล้วก็ทรีทเมนต์เข้าไปไม่ถึง เตก็เลยใช้เป็นนาโนมิกซ์แทน เพื่อมันจะมันจะนาโนมิกซ์มันจะมีแรงดัน ไม่ไม่ไม่ใช่เออที่เป็นควันควันละอองเบาๆนะคะ ของเตเป็นเครื่องพ่นเหมือนอัดฉีดเลยค่ะ เตใช้ตัวนั้นคู่กับตัวนี้เพื่อดันทรีทเมนต์ตัวนี้เข้าไปในแกนผม เสร็จปุ๊บเตล้างออกและใส่ครีมนวดอีกรอบนึงเพื่อปิดเกล็ดผม อันนี้เป็น step ของที่ร้านเตใช้นะคะ โอเค คุณทรีทเมนต์เข้าใจแล้วนะคะว่าเขาไม่ปิดเกล็ดผมและใช้ยังไงก็คือใช้ด้วยวิธีการใส่เขาเสร็จแล้วใส่ครีมนวดตามนะคะ เป็นสาม step นะสระทรีทเมนต์และครีมนวด อันนี้คุณทรีทเมนต์นะคะ มาที่คุณมาร์คผมนะคะ สังเกตว่าหลายๆแบรนด์ก็จะเขียนว่าทรีทเมนต์มาร์คนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเตใช้ของเวลล่านะคะ ที่ร้านเตใช้เป็นของเวลล่าอยู่ ก็จะมีตัวนี้ที่เป็นสปอนเซอร์ร้านเตก็จะเป็นเทรสเม่นะคะ ตัวนี้ในโลตัสมีร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาเทรสเม่ก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเขียนว่ามาร์คเห็นไหมคะมาร์ค มาร์ค มาร์คซักเบิร์กนะคะ ไม่ใช่มาร์คซักเบิร์กนะ มาร์คเนี่ยทรีทเมนต์มาร์คก็จะเขียนว่ามาร์ค ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นทรีทเมนต์ที่ปิดเกล็ดผม เป็นทรีทเมนต์ที่มีคุณสมบัติของครีมนวดอยู่ด้วย จึงใช้แทนครีมนวดได้เลยนะคะ ทรีทเมนต์ที่เป็นเขียนว่ามาร์ค อันนี้ก็เขียนว่ามาร์คเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู อ่ะเนี่ยค่ะ เขียนว่ามาร์คเหมือนกันนะคะ ไปดูที่ห้องน้ำเลยค่ะ ว่าของคุณมีมาร์คหรือไม่มีมาร์ค ถ้าไม่มีมาร์คให้เปลี่ยนนะคะ เป็นมาร์คหรือถ้าไม่มีมาร์คก็ให้ใส่ครีมนวดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ขี้เกียจแนะนำว่าให้ใส่เป็นมาร์คแทนนะคะ ใส่ปุ๊บล้างปั๊บไม่ได้เหมือนครีมนวดนะคะ ขอความกรุณา หมักไว้สัก สามถึงห้า นาที ให้เขามีเวลาทำงาน ให้เขามีเวลาเดินเข้าไปหาแกนผมหน่อยนะคะ ถ้าขี้เกียจมากๆก็ใส่ครีมนวด แต่ถ้าขี้เกียจลงมานิดนึงก็ใส่มาร์ก นวดนิดนึงสัก สาม นาทีแล้วล้างออก ส่วนใครที่ขยันมากมีเวลามากนะคะ ก็ใส่ทรีทเมนต์พร้อมกับครีมนวด แล้วก็ล้างออกนะคะ โอเค ส่วนใครที่กำลังมองหาทรีทเมนต์ ก็ตอนนี้เอา step ง่ายๆเลยค่ะ ตามราคา เพราะราคาปลีกหรือว่าราคาที่เขาเอามาขาย ถ้าเป็นทรีทเมนต์นำเข้ามันจะราคา หนึ่งพัน up อยู่แล้ว ถ้าเป็นทรีทเมนต์ที่ผลิตที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นราคาหลักร้อยก็จะมี แต่หลักพันก็จะมีเหมือนกันนะคะ และถ้าเป็นทรีทเมนต์ตามท้องตลาดเลยที่หาซื้อง่ายหลักสิบก็มีค่ะ ลองเอามาใช้ดูอันไหนที่เราใส่ทรีทเมนต์ที่ดีต้องใส่และเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ต้องมีความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกสัมผัสครั้งแรกต้องรู้สึกดี นั่นคือทรีทเมนต์ที่ดีนะคะ แล้วก็ควรใส่เป็นประจำ ประจำไม่ใช่ว่าให้ใส่ทุกวันนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เหมือนเรามาร์กหน้า เหมือนเรามาร์กผิวอะค่ะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วัน หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ หรืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือถ้าขี้เกียจมากๆก็เดือนละครั้งก็ยังดีค่ะ ใส่เถอะค่ะ เดี๋ยวบริษัทร้านที่เขาผลิตเนี่ยเขาจะเจ๊งเอานะคะ ถ้าไม่ใส่อะไรเลยนะคะ เขาทำมาไว้ให้ใส่ ไม่จำเป็นต้องไปทำที่ร้านก็ได้นะคะ ซื้อไปทำเองที่บ้านก็ได้ เพราะว่าตัวนี้พวกทรีทเมนต์พวกนี้ เราแค่นวดนวดบีบๆหมักทิ้งไว้มันก็ได้ผลเหมือนกันค่ะ แต่ถ้ามาทำที่ร้านมันก็จะมีเครื่องมือในเรื่องของ Nanomix เหมือนที่เตบอกไป Micromix แล้วก็เป็นอบไอน้ำ มันก็จะช่วยกระตุ้นหรือว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของทรีทเมนต์ให้มันเกิดผลมากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะ โอเค มีรอเรืออีกแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe ที่ YouTube ช่องคุณสิทธิพงศ์นะคะ และก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพจของทางร้าน The House Salon ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเตจะเอาทรงผมมาให้ดูและ อี พี สอง อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยขอเป็นเคล็ดเล็กเคล็ดลับเล็กๆสำหรับสาวๆที่อยากดูแลผมตัวเอง และก็สงสัยว่าทำไมผมตัวเองแตกปลายไม่มีสาเหตุนะคะ สหวังว่าสองคลิปนี้จะทำให้สาวๆที่ผมแตกปลายได้ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณค่ะ